สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่อยากจะสมัครโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดจาก AIS 30 วันนะผมคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะผมส่วนว่าขั้นตอนการสมัครโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดของทาง AIS จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป myAIS นะครับผมเมื่อเพื่อนๆเปิดไปที่แอป myAIS เสร็จแล้วครับผม ให้เพื่อนๆกดคำว่าแพ็คเสริมนะครับผมเมื่อเพื่อนๆเปิดไปที่คำว่าแพ็คเสริมเสร็จแล้วนะครับผมเพื่อนๆเลือกคำว่าโทรและอินเทอร์เน็ตนะครับผม จากนั้นนะผมให้เพื่อนๆกดคำว่าเน็ตไม่อั้นนะครับ แล้วจากนั้นครับเพื่อนๆเลือกระยะเวลาไปที่ 30 วันนะผม จากนั้นครับมันก็จะมีโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดมาให้เพื่อนๆเลือกนะครับผมความเร็วตั้งแต่ 512 กิกะบิต per second นะผมไปจนถึง 300 เมกะบิต per second นะผมเรียกได้ว่ามีมากมายหลากหลายราคาจัดๆเลยนะผม แต่โดยส่วนตัวผมถ้าใครใช้โปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดนะผมมันก็ควรจะเริ่มต้นประมาณความเร็วที่ 4 เมกะบิต per second นะผมมันถึงจะพอใช้งานอะไรทั่วไปได้ ลื่นๆนั่นเองนะผมแต่ว่าโปรเน็ตไม่อั้น 30 วันของ 4 เมกะบิต per second จะอยู่ที่ 650 บาทแบบไม่รวม VAT นะผมโอ้ถ้ารวม VAT ไปเกือบ700นะผมหรือว่าถ้าใครอยากจะใช้โปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดจาก AIS ที่ความเร็ว 10 เมกะบิต per second นะผม ราคารวม VAT แล้วอยู่ที่ประมาณเกือบ 1,200 บาทเลยทีเดียวครับผม ดังนั้นไอ้เจ้าโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดรายเดือนหรือว่าราย 30 วันผมว่าราคามันค่อนข้างสูงไปพอสมควรเลยครับผมดังนั้นนะผมถ้าใครพอมีเงินหน่อยครับผมแนะนำเลือกไปที่ 360 วันจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะผมหรือว่าใช้ไปเลยปีหนึ่งที่ความเร็วไม่ 4 เมกะบิต per second ก็ที่ความเร็ว 6 เมกะบิต per second เพราะว่าเฉลี่ยแล้วมันเดือนละประมาณ 200 บาท ส่วนที่ 6 เมกจะอยู่ที่ประมาณ 300 บาทนั่นเองครับถ้าเป็นไปได้มีเงินซื้อเป็นรายปีคุ้มค่ากว่านั่นเองครับผมดังนั้นถ้าใครอยากสมัครโปรเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีดเข้าไปที่แอป myAIS เลือกแพ็คเสริมและเลือกคำว่าเน็ตไม่อั้นนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ